ในรุ่นต่อไปครับ แข่งกันที่ 6 รอบการแข่งขัน Novice Runabout 1,100 Stock ครับ
เอาละครับขอบคุณทีม starting gate ด้วยนะครับนี่แหละครับถูกต้องครับเราดู gate ซ้ายดู gate ขวาธงเป็นของ gate เราครับไม่ต้องไปดู gate ข้างๆนะครับ นี่แหละครับ ทาง race director ก็จะดูสัญญาณธงนะครับ ในการควบคุมการออกสตาร์ทและเกมการแข่งขันนะครับแล้วก็ฝากทีมงานทุกส่วนนะครับทุกส่วนงานนะครับ Rescue Marshal นะครับ starting gate ทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของคณะกรรมการ ตัดสินนะครับหรือ race director หรือทีม ผู้จัดการผู้ตัดสินเกมการแข่งขันนะครับ
ไป ออกตัวกันไปแล้วครับสำหรับ Novice Runabout 1,100 Stock ครับ มาดูกันว่าจะมีธงแดงหรือเปล่า โอ้เหมือนมีตกเรือครับ มันมีตกเรือที่โค้งแรกพอดี หมายเลข 47 ครับ น่าจะเป็นผู้นำใน รอบแรกอ้าวธงแดงครับ ธงแดงครับ มีอุบัติเหตุนะครับ
โอ้แล้วเป็น red flag แล้วครับ เป็น red flag แล้วครับธงแดง
เตรียมพร้อมออกสตาร์ทนะครับรุ่นถัดไปครับ
กำลังกลับมา เรียงแถวกันใหม่ครับเมื่อสักครู่มีอุบัติเหตุครับ ทาง Race Director เลยสั่งให้กลับมา restart ใหม่ มีการเข้ามาตักเตือนครับจากมาเชล
ก็สวัสดีนะครับท่านอาจารย์ธนฤทธิ์ด้วยนะครับแม่เข้าไป ชมแล้วไปเชียร์อยู่ใน ไลฟ์สดนะครับสวัสดีกองเชียร์นะครับของทีตอง3ครับ
โอ้โห
กองเชียร์ FC ของ Ultra Jet Racing ครับ แม่เดี๋ยวใครขึ้นผู้แชร์แล้วก็ เชียร์ดันขึ้นมาเดี๋ยวผมก็จะพยายามทักกลับไปด้วยนะครับผ่านทางไลฟ์สดไปนะครับ
Race Director ชี้แล้วครับทุกคนต้องวิ่งเป็นเส้นตรงครับห้ามมีการตัด track กันครับ ตัดลายกันไม่ได้เตรียมพร้อมไป โอ้โห ที่9โดดนำออกไปครับ ในรุ่นนี้ Novice runabout 1,100 stock ครับหมายเลข141ครับ เป็นผู้มีคะแนนสะสมสูงที่สุดครับ120คะแนน ตามมาด้วยหมายเลข101ครับ นวพัฒน์ครับ Project Racing Team ครับมาอยู่อันดับที่2นี่ครับ T9 ออกตัวดีครับนำเลยครับ T9 ตอนนี้คะแนนสะสมครับ อยู่ที่10โอ้โห141กับ T9 ตอนนี้ขับเคี่ยวกันครับที่1ที่2 141นี่ครับ ผู้นำครับ และก็ คว้าที่1ทั้งโมโต1และโมโต2ครับ คะแนนสะสมค่อนข้างสูง โอ้141พอขึ้นได้แล้วก็หายเลยครับ ค่อยๆทิ้งห่างไปเรื่อยๆ โอ้แต่กลุ่มหลังนี่ก็ยังมา เป็นขบวนนะ141ผ่านไปอันดับที่1ครับ T9 อันดับที่2 473 141ตอนนี้คงต้องปล่อยเข้าไปก่อนครับมาดู อันดับที่3 4 5ครับ
ผลคะแนนนะครับ Rider Sea-Doo Spark Standard นะครับ Rider Sea-Doo Spark Standard ออกแล้วติดตามได้ที่บอร์ดและที่ผลคะแนนออนไลน์นะครับ www.jetskiprotour.com ครับ
141ครับยังคงอยู่อันดับที่1 T9อันดับที่2 47อันดับที่3 101อันดับที่4และ244อันดับที่5ครับ ในรุ่นต่อไปครับเป็นรุ่นของ Pro Am Ski Stock ครับ นำเรือมาที่ Starting Gate ได้เลยครับ Pro Am Ski Stock นี่ครับ141ครับ เพียงรัฐศรีคงรักครับ Project Racing Team Moto 1กับ Moto 2เขาก็ได้ที่1ครับ และใน Moto 3 Moto สุดท้ายก็ยังนำอยู่อันดับที่1 T9 ที่2ครับ 47 ที่3 101อันดับที่4ครับและ244อันดับที่5หมายเลข84ครับ ลีลาการขับของเขา141ครับ กำลังจะเข้าทางตรงครับเพื่อรับธงขาว รอบสุดท้ายของการแข่งขันครับ อันดับไม่มีการเปลี่ยนนะครับอันดับที่1ครับ141อันดับที่2 T9 อันดับที่3 47อันดับที่4 101และอันดับที่5 244แม่141นี่เหมือน ตอนนี้ไม่มีกดดันอะไรแล้วครับขับไปเรื่อยๆขอให้จบก็พอ
คะแนนค่อนข้างจะขาดลอยเยอะเลยนะครับสำหรับผู้นำของเราเพียงรัตน์ศรีคงรักนะครับ
ครับ
Project Racing Team มีคะแนนสะสมอยู่ที่
เลย
120 คะแนนเต็มเลยครับ เข้าเป็นที่ 1 มา 2 moto แล้วตอนนี้ใน moto สุดท้ายครับ เป็นผู้นำในสนามการแข่งขันนำห่างจากอันดับที่ 2 อยู่ประมาณ 2 ทุ่นเลยทีเดียวนะครับ
ครับ อีกครึ่งรอบครับการแข่งขัน
สวัสดีท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมเกมการแข่งขันอยู่ใน live streaming นะครับที่ Facebook Jet Ski Pro Tour นะครับแล้วก็ YouTube Channel ครับ Jet Ski Pro Tour นะครับ ท่านนี้เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกครับ วิธีการชมการแข่งขันนะครับ ในสนามนั้นจะมีทุ่นสีเป็นสัญลักษณ์ให้นักกีฬาได้ขับขี่นะครับ ทุ่นสีส้มขับขี่เลี้ยวซ้ายอ้อมให้ทุ่นนั้นอยู่ซ้ายมือครับ ทุ่นสีเขียวเลี้ยวขวาอ้อมให้ทุ่นนั้นอยู่ขวามือครับ
และ141ครับเข้าทางตรงแล้ว รับธงหมากรุกเป็นที่เรียบร้อยครับ
และเข้าเส้นชัยครับเพียงรัตน์ศรีคงรักครับ Project Racing Team ครับและจากการรวมคะแนนอย่างไม่เป็นทางการครับ เข้าที่ 1 3 moto รวดนะครับ เก็บไว้ที่ 180 คะแนนเต็ม perfect นะครับคว้าแชมป์ Novice runabout 1,100 stock ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
For the Novice Runabout 1100 stock Jet ski number 141 เพียงรัตน์ศรีคงรัก from Projet Racing Team is the champion of this class. Congratulations.